ก่อนที่จะได้เจอกันกับ Cure Finale ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ก็คือ สองสาม วันนี่แหละในตอนหน้านะครับ ทีนี้หลายคนก็งงว่าแล้ว Cure Finale มันมีที่มาอย่างไร โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปย้อนกันอีกทีหนึ่งนะครับ คำเตือนเนื้อหามีการ spoil นะครับ ดังนั้นใครที่อยากฟังเนื้อหาทั้งหมดก็ต้องให้ดูมาก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นนะครับจะเสียอรรถรส ถ้าอยากได้สูตรเร่งรัดนะครับ ก็สามารถดูได้ไม่มีปัญหานะครับ หลังจากที่ Delicious Party Precure ฉายได้ไปไม่กี่ตอนนะครับ จากไม่ถึง สาม ตอนมั้ง ก็จะมีภาพหลุดออกมาในช่วงเดือนเดียวกัน หรืออาจจะเป็นช่วงเดือนมีนาก็จำไม่ได้นะ ซึ่งจะเป็นรูป Precure สี่คนนะครับ แล้วมี Precure ปริศนาอยู่ด้านขวาบนไหนเขาก็งงว่าอ่ะคนนี้เคียวอะไรครับ คำตอบนะครับก็คือยังมีข้อมูลหลุดอีกนิดนึงว่านางคือประธานสภา คือบทประธานสภานะครับ ช่วงหลังๆมานี่ก็พยายามจะบรินปรปักกับนางเอกอยู่เรื่อยๆนะครับ ทั้งทางตรงก็คือภาคนี้แหละ คือเป็นตัวร้ายตัวหนึ่งเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลัง และ เป็นอ้อมๆนะครับ ก็คือว่าไม่ถูกกับคนคนหนึ่งในทีมนะครับ ซึ่งก็คือภาคที่แล้วทัพพิคารุสพีเคียวกับอสึกะ ซึ่งซึ่งทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันในชื่อชิราโทริยูริโกะกันดีเนาะ เอาละในเมื่อเบาะแสเพียบขนาดนี้นะครับ ผู้ต้องสงสัยรายแรกไม่ใช่อื่นใครครับเนี่ยเจนเทิลเจนเทิลนะครับ ก็อายุรุ่นราคาเดียวกับพวกยุยแก๊งนางเอกของเรานั่นเอง ซึ่งตามทฤษฎีแล้วนะครับ ถ้าอายุไล่เลี่ยกับพวกแก๊งนางเอกนะครับ โอกาสที่จะเป็น Precure กลับใจนั้น มีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นคนหนึ่งครับดักพีเคียว แต่จริงๆแล้วดักพีเคียวก็รุ่นเดียวกับยูรินั่นแหละเนาะ ก็เลยไม่นับกัน ทั้งนี้นะครับ หลังจากที่ฉายไปสักพักนะครับ ก็ถึงตอนที่ห้า พอตอนที่ห้านะครับ ก็จะมีประธานสภาออกมาพูดนะครับ ซึ่งณตอนนั้นยังไม่เปิดเผยว่าชื่ออะไร จนถึงขนาดว่าเป็นบอกว่าประธานสภาของโรงเรียนนี้นะ ในแฮชแท็กทีซีฟนะครับ ซึ่งเป็นเว็บที่สำหรับรวมรูป fan art โดยเฉพาะ ไม่ใช่แค่ Precure นะ ทุกเรื่องเลย และปล่อยให้ค้างคาใจอยู่พักใหญ่ๆเลย เนื่องจากว่ามีผู้ไม่หวังดีครับ มาแฮ็กข้อมูลในโตเอะนะครับ จนทำให้บริษัทเสียหายมากถึงขนาด rerun อะไรบ้าง ตอนที่สี่ ตอนที่ห้า และ Precure All Star รวมรุ่นปี สองพันสิบแปด หรือก็คือฮักโตะ Precure The Movie นั่นเอง ซึ่งตอนนั้นนะครับ หลายคนก็บอกว่า โอ้ย เมื่อไหร่จะแปลงร่าง คือไม่ได้บ่นเคียวฟินาเล่นะครับ บ่นเคียวยำยำเนี่ยครับ ซึ่งเปิดตัวกันมาสามคนปุ๊บ โอ้โห โดน delay ไปอีกก็ถือว่าเจ็บใจไม่ใช่เล่นเลย และพอตอนสองตอนปุ๊บ น่าจะเป็นตอนที่อามาเนะนั้นล้วงความลับของรันนั้นก็ได้เปิดเผยชื่ออย่างเป็นทางการ เรียกได้เลยว่าไม่ต้องเดาอะไรให้เสียเวลาครับ บอกเลยนะครับว่าคาไซอามาเนะ ใครที่ดู Spy Shot นะก็จะร้องว่า อ๋อ ไอคนนี้นะครับเคียวฟินาเล่ แต่ใครที่ยังไม่ได้ดูปุ๊บก็อาจจะงงว่า เอ้ย คนนี้ใคร ปัญหาก็คือหลังจากนี้ครับก็ยังมีบางคนนะครับก็ที่อยากจะรู้ว่าอ่ะฉันน่ะเก่งฉันน่ะรู้ว่าคนนี้คือใครฉันจะโพสต์ให้ทุกคนรู้ให้ทุกคนรับรู้เลยโดยที่จะมีคนนั้นมาปามๆว่าเฮ้ยอย่าบอกไอ้ที่ลงเป็น spoil นะห้าม spoil เด็ดขาดถ้า spoil ต้องทำให้มันมิดชิดนะแนบเนียนแล้วก็ให้เงียบๆไม่ได้แบบปล่อยมาเออกระเลิกจนรู้สึกว่าเฮ้ย มันดูขัดขัดตาหรือเปล่า ซึ่งเพจเพื่อนบ้านของเราอย่าง Master Wow นั้นก็ แบนไปหลายคนเพราะว่าเคสนี้เยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะมีพวกไม่ฟังอยู่พอสมควรนั่นแหละ ในท้ายตอนที่แปดนะครับพอเจนเทิลโซซัสโซเซจากจากที่แพ้การต่อสู้ปุ๊บก็จะเป็นอามาเนะเลยเท่ากับว่าทุกคนรู้แล้วนะครับว่าตัวจริงของเจนเทิลคือใครนั่นก็คืออามาเนะนั่นเองแต่อย่าลืมนะครับว่าณเวลานั้นพวก you ยังไม่รู้นะว่านางคือเจนเทิลแต่คนดูนั้นเขารู้หมดแล้วแต่กว่าจะรู้ทีนึงก็ตอนที่สิบสองนั่นแหละครับแล้วเขาบอกครับว่าเจนเทิลนั้นยังมีโอกาสอีกชีวิตหนึ่งณตอนนั้นแต่แน่นอนครับพอชีวิตหมดลงปุ๊บเจนเทิลก็เลยสลบยาวไปประมาณ สามสี่ ตอนเลยทีเดียวเรียกได้เลยว่าก็ถือโอกาสให้เจนเทิลพักผ่อนเพื่อให้สลับบทกับ Black Paper ซึ่งทุกคนน่าจะรู้กันดีในอีกร่างหนึ่งของทาคุมิ และเขาบอกเลยนะครับว่าระหว่างนั้นนะครับก็จะมีตัวละครใหม่ถึงสองคนด้วยกันนั่นคือยูอันและมิสกิ แม้ว่า character นั้นจะต่างกันนะครับแต่นักพากย์นั้นก็เป็นคนเดียวกัน จากวง Kiss My Fit ทู นะครับโดยมีนักร้องที่ชื่อว่า มิยาตะโทชิยะนะครับซึ่งก็บอกพากย์ทั้งสองคนเลยและเขาบอกนะครับว่าเป็นบทที่ทุกคนนั้นก็ชื่นชอบไม่แพ้อามาเนะเลยเพราะว่าความหล่อทั้งคนพากย์และตัวละครหลักนั่นเอง ซึ่งครอบครัวอามาเนะนั้นก็จะเปิดร้านชื่อว่าฟุตพาร่าคาไซนะครับ ของนั้นนะครับไม่ต้องอื่นไกลครับมาจากร้าน Pretty Holic Sweet ในชีวิตจริงต้องบอกก่อนนะครับว่า Pretty Holic ก็ยังปรากฏตัวในภาคนี้อยู่แต่ว่าจะไม่ใช่ร้านซังโกะเพราะว่าร้านซังโกะนั้นจะใหญ่กว่าในภาคนี้เยอะมากเลย ต่อมานะครับทางโตเอะก็ได้ปล่อยรูปชุดไปเวทของอามาเนะเต็มๆแต่เอ๊ะปกติแล้วถ้าเกิดเป็นคนในโรงเรียนนะครับก็จะปล่อยในชุดนักเรียนมากกว่าแต่การที่จะมาปล่อยในรูปชุดในไปเวทนี้อาจจะมีเงื่อนงำซ่อนอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งก็มีจริงๆนั่นแหละครับ แต่มีข้อสังเกตก็คือว่ารูปที่นางไปลงนะครับก็จะเป็นรูปคนต่างๆในเมืองซึ่งก็จะมีความน่าแปลกตรงที่ว่าเอ๊ะนางก็เป็นเจนเทิลไปแล้วนี่และทำไมถึงไม่จับมารวมกันซึ่งทุกวันนี้เว็บนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จากนั้นไม่นานนะครับก็จะมีภาพของ Cure Finale เปิดมาแต่ทางตัวเอกไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะครับสร้างความลุ้นให้กับคนที่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะ Cure Finale เป็นใครแต่ทุกคนรู้ว่าแล้วก็บอกว่าโอ้โหเฮ้ยใกล้เข้ามาแล้วสินะรอเปิดตัวเลยครับ พร้อมกับปล่อยรูปโปรโมทนะครับทั้งก่อนและหลังแปลงร่างนะครับเรียกได้เลยว่าพยายามเรียกแข่งเต็มที่ ซึ่งนั่นนะครับก็จะเป็นปกตินะครับสำหรับการเปิดตัว Precure แต่คงงงว่าอ้าวแล้วทำไมต้องมาเปิดตัวก่อนที่จะแปลงร่างจริงๆอ่ะเพราะคำตอบมันอยู่หลังจากนี้ครับซึ่งเป็นสัญญาณให้กับทางบริษัทของเล่นนะครับว่าอ้าว Finale มาแล้วใช่ไหมอ้าวปล่อยของได้เนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นก็มีของมาเยอะไปเลยไม่ว่าจะเป็นของจากร้าน Pretty Holic Sweet นะครับซึ่งของทั้งหมดนั้นก็จะเหมือนกับเซตก่อนๆเลยเพียงแต่ว่าก็จะมีสีม่วงกับสีทองครับซึ่งเป็นสีประจำของนาง figure ก็มีเช่นกันนะครับแต่งานที่เห็นนะครับจะเป็นงานหยาบซึ่งถ้าเป็นงานละเอียดนะครับต้องมีอยู่ทางเดียวครับรองานของ เอช เอส Figure Art นะครับซึ่งทุกวันนี้ไม่ทำภาคให้เป็นเดชชาติ Precure กันเสียทีถัดมานะครับก็จะเป็นงาน Gashapon นะครับซึ่งจะมีทั้งของเล่นจำลองที่แปลงร่างจำลองแล้วก็จะมีพวงกุญแจแล้วก็มีของจุกจิกมากมายไม่ว่าจะเป็นพวกแฟ้มใสหรือไม่ก็จะเป็นของเล็กน้อยนะครับซึ่งก็ได้เล่าไปในตอนก่อนหน้านั้นแล้วอ้าวแล้วคุณงงว่าแล้วทำไม Bandai พี่ใหญ่ถึงไม่ปล่อยของเล่นออกมาเสียทีและในที่สุดก็มาจนได้นะครับคราวนี้จะมาอยู่สองกลุ่มด้วยกันคือกลุ่มของเล่นกับกลุ่มของอื่นๆนะครับของอื่นๆนะครับก็จะมีทั้งพวกตุ๊กตาพวก ชุดคอสเพลย์ประมาณนี้ ส่วนของแปลงร่างนะครับก็จะมี pendant ที่เป็นรูปหัวใจอย่างที่เห็นนี้ตอนแรกก็เป็นสีม่วงคราวนี้เป็นหัวใจสีทองเลยพร้อมกับรูปที่ไม่เหมือนกับผลไม้ในอนิเมะเลยแต่อย่างใดรวมถึงเป็นรูปสร้อยก็มีนะครับแต่คราวนี้นะครับก็จะเป็นแบบจอแสดงผลใครที่รู้จัก Hard Care Watch จะพบว่าทำไมถึงแฮกภาพนี้ได้คำตอบอยู่ตรงนี้ครับก็คือใช้ไอ้ Hard Care Watch เนี่ยมาเปลี่ยนหน้ากากใหม่แล้วก็แค่นั้นเองซึ่งถ้าใครมีอยู่แล้วก็สามารถซื้อหน้ากากเพิ่มเติมได้แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีจะซื้อเป็นเซตใหญ่ก็ไม่เชิงนะส่วนอาวุธนะครับที่เป็น Hard Creamy Fulle นั้นจะมาแบบที่ปล่อยครีมแต่ไม่ใช่แบบภาคคีราคีรา Precure อาราโมดนะซึ่งภาคนั้นนะครับก็จะใช้วิธีการปล่อยครีมแบบว่า ดึงเพื่อให้ครีมออกมาแต่นี้ครับจะใช้คว่ำขึ้นคว่ำลงซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูในอนิเมะอีกทีหนึ่งนะครับแต่บอกกันครับว่า รูปทรงนั้นก็ยังคงสไตล์เดียวกับไอ้เครื่องปั่นที่เป็นรูปปืนแบบตะกี้นี้เพียงแต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนรูปทรงเพื่อให้ขายของได้หลากหลายมากขึ้นแค่นั้นเอง รวมถึงร้าน Precure Pretty Store นะครับที่ปล่อยของเกี่ยวกับนางเยอะแล้วในสาขาใหญ่โซนโอซาก้าก็จะมีรูปของเคียวฟินาเล่ไว้ถ่ายรูปอีกด้วยแต่จริงๆไม่มีแค่สาขาใหญ่เท่านั้นสาขาอื่นก็จะมีไว้ให้คนที่ผ่านไปผ่านมานั้นถ่ายรูปคู่กับ stand เพื่อไปลงโซเชียลก็มีนะครับ ทั้งนี้นะครับก็ได้ทิ้งปมกองเบอร์เลอร์นะครับว่า เขามีอะไรเกี่ยวกับเรซิปีเห็นพูดตั้งแต่ตอนแรกแล้วและตอนที่ก่อนจะมาเป็นเจนเทิลนั้นเป็นอย่างไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับนี่คือสรุปคร่าวๆของ เคียวฟินาเล่เจนเทิลหรืออามาเนะตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบถ้าเกิดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับอามาเนะก็มาคุยกันได้เลยที่นี่เราจะตอบได้เท่าที่รู้นะครับและอย่าลืมมาชมพร้อมกันในวันอาทิตย์นะครับสวัสดีครับ